สวัสดีพี่น้องเด้อ มาทำความสะอาดบ้านพี่น้องมา ก็จะเผาขยะเนาะ เผาขยะรอบๆข้างบ้าน บรรยากาศเช้าๆก็วิ่งแล่นเลยเนาะพี่น้องมา ก็นี่แหละ ค่อยๆทำความสะอาดไปก็มีกิ่งไม้ระเกะระกะ ก็ค่อยๆทำไปจ้ะ บรรยากาศนี่เนาะ ก็จะได้ไปสร้างรายได้แล้ว บ่ได้มีเวลาเด้ บัดทีนี้ ก็จะค่อยๆทำไปเนาะ ก็จะเป็นเศษขยะ เป็นเศษขยะเล็กๆน้อยๆ ก็สามารถที่จะเผาได้เป็นพื้นที่กว้าง พี่น้องก็จะได้ยินเสียงไฟดังตุบๆๆ บัวผัน เสียงไฟดังพะนะ นั่นแหละ ทำความสะอาดขยะดูแลรอบบ้าน ก็จะมีเศษหยังล่ะ เศษถุงขนมเอย เศษถุงกินกับข้าวเอย เป็นกล่องอาหารเอย ที่เป็นพลาสติกค่ะ ที่เป็นพลาสติกก็นั่นล่ะ นี่ สังกะสีเก่าๆ ตัวนี้ก็เริ่มเก่า เดี๋ยวบัวผันก็จะได้รื้อออกมาทำ รื้อออกมาจักหน่อยก็เป็นฤดูฝนแล้วเด้พี่น้อง เร็วคักซะเด้ มึง ดูแลตัวเองบ้างเด้อ เพิ่นว่า เผาขยะบางทีเพิ่นก็เป็นถุงพลาสติกกองกันเนาะ เอ้า แบบนี้เท่ๆ นี่ถุงพลาสติกเก่าก็ฉีดกับไฟจวดไปที ไอ้ตรงที่เพิ่นเป็นไฟลุกขึ้นไปล่ะ เพิ่นย่อยป๊อกใส่บัดทีนี้ เป็นแผลเด้บัดทีนี้ ดูแลสุขภาพเนาะพี่น้องเนาะ บัวผันบ่มีวิวหยังให้พี่น้องได้เห็นเลย ก็ทักทายอยู่วิวข้างหลังบ้านเลยเนาะ กับต้นหยังล่ะ เห็นบ่ ก็ต้นกล้วยก็เริ่มแห้งเหี่ยวแล้วพี่น้อง บัวผันเฮ็ดอีหยังแหน่ล่ะช่วงนี้ ก็ให้ลง ก็ยังเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่องอยู่เนาะ ตอนช่วงทำงานไปด้วยก็มีการเปิดไลฟ์เบิ่งเพื่อน แต่ว่าคอมเมนต์นี่ก็อยากคอมเมนต์ให้พี่น้องได้มาไปเป็นกำลังใจอยู่เนาะ ไปเป็นกำลังใจกลับมาหาบ้านเจ้าของนั่นแหละ ก็ส่วนมากบัวผันก็จะได้คอมเมนต์ไว้เนาะ คอมเมนต์ กดไลค์ กดไลค์ ชมวิดีโอให้เพื่อนจนจบค่ะ พี่น้อง หน้าฟีดบัวผัน พี่น้องผ่านไปผ่านมา ผ่านมาได้เด้อค่ะ คลิปยาวเท่าใดแฮ่งดีแฮ่งมัก เพิ่นว่า บัวผันเบิ่งให้จบเด้อค่ะ ก็จะเปิดไว้หั่นละ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอประทานอภัยเนาะค่ะ ก็พยายามที่จะดูคลิปเพื่อนให้จบนะคะ ก็ช่วงนี้ก็อยากได้เพื่อนที่เป็นวิดีโอคลิปยาว บัวผันก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับการเกษตรนี่มากหลาย พี่น้องไปเบิ่งให้เพิ่นจนจบ มีวิวแบบใด แบบบ้านๆของเฮาแฮ่งชอบพี่น้อง เพื่อว่าจะเอาประสบการณ์ตัวนั้นมาประยุกต์ใช้กับเจ้าของในส่วน ถึงได้ความรู้น้อย ความรู้เล็กน้อย เกร็ดความรู้อะไรที่เราสามารถที่จะมาประยุกต์ใช้กับชีวิตเจ้าของเนาะ ก็นี่แหละคือประเด็นสำคัญเลย ทุกคลิป ทุกคอมเมนต์ ทุกการกดไลค์กดแชร์ของพี่น้องทุกคนมีประโยชน์และมีคุณค่านะคะ แล้วก็ คลิปทุกคลิปที่พี่น้องลงไป บางทีเวลาด้วยความเร่งรีบเราก็บ่ได้เตรียมเด้อ บ่ได้ตักเตรียมนะคะ สำหรับคลิปบัวผันบ่ได้ตักเตรียม บ่ได้ตัด บ่ได้ต่อหยังเลย เอาสดๆ เพียวๆ ให้พี่น้อง เพราะว่าเวลาทุกวินาทีของเรามีค่านั่นเองค่ะ จับได้โทรศัพท์บัวผันก็ยิงภาพปิ๊บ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 ตามรวมรั้วตามบ้านของเฮาเลยเนาะ ตามธรรมชาติ จะได้อยู่กับธรรมชาตินี่เป็นส่วนน้อยอยู่ เป็นในช่วงเวลานิดเดียวเอง แต่ก็ทำเวลานั้นให้มีคุณค่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือนั่นแหละ สักพักบัวผันก็จะเข้าในเมือง ก็จะมีเสียงสีเสียงดังตึงตังตึงตัง แต่บัวผันก็ยังพยายามลงอยู่พี่น้อง ขออนุญาตนะคะ ขอบคุณพี่น้องแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านที่ส่งกำลังใจมาให้บัวผันเนาะ ถึงจะมีแสงสีเสียงเพลงบัวผันก็ยังพยายามลงอยู่ จะผิดจะถูกก็ขออนุญาตนะคะ ในส่วนนี้เนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ส่งกำลังใจให้นะคะ บ๊ายบายค่ะ บัวผันก็จะเร่งรีบไปทำกิจกรรมและภาระในช่วงนี้ ปีใหม่เดินทางปลอดภัยด้วยค่ะ ก็จะไปทำหุงหาอาหารไว้ให้บุตรน้อยนะคะ แล้วก็เตรียมตัวที่จะไปสร้างรายได้ในตัวอำเภอเมืองในแสงสีเสียงตึมตำตึมตำเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องนะคะที่ผ่านมา บ๊ายบาย